ค่ะ ชื่อนิภาตัณฑเศรณีวัฒน์นะคะ มาจากโคราชค่ะ วันนี้ ได้รับฟังหรืออบรมเกี่ยวกับงานโชห่วย รู้สึกประทับใจตั้งแต่งานมิตรแท้โชห่วยที่ Impact แล้วนะคะ เดิมทีที่ร้าน ธุรกิจที่ทำมาเลยตั้งแต่แรกคือธุรกิจ เครื่องเขียนเครื่องใช้สำนักงาน แล้วก็พอเริ่มเข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องมิตรแท้โชห่วย ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราเริ่มมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของโชห่วยมันเป็นเรื่องที่ไม่ตายทั้งที่มันเป็นเรื่องที่มันมีมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราสามารถทำได้เริ่มจากเล็กๆก็ได้ โดยที่ว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างให้กับอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น คนจากในครอบครัวของเรา หรือคนรอบข้างของเรา วันนี้ที่มาสัมมนาวันนี้ก็ทำให้เรา เปิดโลกทัศน์มากขึ้น รับรู้ในสิ่งที่บางทีเรามองข้ามไป อยากบอกเพื่อนๆที่หรือบุคคลที่ได้ดูตรงนี้ว่า คุณเข้ามาเถอะค่ะ เข้ามาดูเข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของโชห่วยมิตรแท้โชห่วยตรงนี้ แล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่ตายเลย ขอบคุณค่ะ